สวัสดีครับ พบกับสันพายุ fishing ทำแล้วนะครับวันนี้จะปาไปปีนาหน้านะครับ ไปเทศป่านะครับนะที่บอชมพูคาเฟ่นะครับ บ้านเรานะครับ ตำบลตรงกออำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายนะครับ พอดีเจ้าของบอเป็นขึ้นไปเทศป่านะครับ พอดีมันจะเปิดเป็น fishing นะครับ แต่ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของบอนะครับ ว่าเปิดอย่างไทยก่อนนะครับ เดี๋ยว จะลองใจอาหารนะครับ พายุสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวไป ไปรุ่นกันที่บอเลยครับผม เส้นนี้จะไปตั้งเจ้าของนั่นไปเนาะเหรอ
ครับสนีประตังเชียงของครับ
ไปเจ้าของครับ
ถนนสายเชียงรายเชียงของ
ซอยเก้านะครับ บ้านเราเจริญราษฎร์นะครับซอยเก้า
นี่นะครับ
ปากตังร้านตัดผมนี่เนาะ
ปากทางเข้านะครับเนาะ
ร้านตัดผม
ตรงข้ามร้านตัดผมน้อยเออทอนบาร์เบอร์นะครับเนาะ
นะครับ ร้านตัดขนหมานี่
แล้วบอจะเป็นบอนี่ครับ
นี่ร้านตัด
ร้านลับ
น้ำเงี้ยวยายเพ็ญเนาะ
ล้ำเงี้ยวยายเพ่น
เข้าไป
นี่นะครับทางเข้านะครับเนอะ ตรงไปเรื่อยๆครับ
อาจจะเปิดวันเดี๋ยวถามเจ้าของบอครับว่าจะเปิดวันใดนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวไปดูไส้ป่ากันนะครับ
นี่อยู่หลายกุ้งนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ ของป้ายสีขาว
ป้ายจะมีบอกว่าชมพูชมพูคาเฟ่เนาะเนาะ
ใช่แล้วครับ
ชมพูคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารเป็นเป็นร้านกาแฟครับ
ร้านกาแฟ
ในนี่บอก
เออเอาครับ
มีน้ำเงี้ยวด้วยนะครับ ไปหาเจ้าของก่อน ไปซีดคนได้มู่
นี่เป็นปีน้องกันนะ
นี่ครับ
รู้จักกันอยู่แม่
สวัสดีครับ
เออน้องเปิดมานี่มันได้เทศได้ครับ
จะเปิดวันแดดแต่
เดี๋ยวหาวันก่อนกัน ก็ทำผลงานให้ได้ก่อนลองพอ
ครับอย่าดีใจครับผม อายุสูตรหนึ่ง
สันพายุสูตรหนึ่ง
วิธีใจก็อยู่ที่ที่แล้วนะครับ การผสมเยื่ออ้อยนะครับ อาหารนี่ครึ่งถุง ก็ หัวเจี๊ยครับหนึ่งสองครับ ใส่หมดเลย นี่น้ำดื่มกันนี่นะ
บุ้ยเราเต็มมันละ มากมากของเหนืออาหารชุดนี้เนอะเล่นเลย บุ้ยเต็ม
ผสมแล้วบดีเอามือไปล่างในบ่อนะครับป่าจวบมือนะ
โอ้ยไปแล้ว
พี่นะ โอ้ บ่ขึ้นเลย
นี่นะ
ฝั่งไหน
ไอ้นี่
ไหน
ในอยู่
มีครับอันไหน
นี่ก็ ป่ารวมไหม
ไหนเหรอ
เอาอยู่ได้
ยกยก มาแล้ว
ปุ้ยครับปุ้ย
มาแล้วครับคุณปุ้ย แต่เรามาเบี้ยวกันแล้วไง
นี่ครับปันไหนคุณอาหารนี่
นั่น
เดี๋ยวเอามือ
มาแล้วครับ ตัวแรกของสันพายุเออ สูตร <laughs> สูตรอาหาร
ตัวตะกี้ไปแล้วรู้ตัวแล้วกี้ทิ้งเซฟ
ยาวก็ได้นะ
เมาแล้วครับเมาแล้ว
อ๋อแต่ครับ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเขาอยู่นี่ว่าเขา
เดี๋ยวอยู่นี่ไหมวะ
แม่นครับ
อ่านเพื่อนก็ท่านตัวไหนลาบเนี่ย
เทศไปก่อน
เอาหลายหลายตัว
กลางผมนะ
เม็ดก็ สันในมันยัดห้องท่านไหนกัน ใส่ในนี้ก็
ครับป่าไหนครับผม สุดยอด
สุดยอดครับ
เอาเลยครับเด้อชมพูคาเฟ่ ครับน้องปล่อยนะครับ เออเออ เอา
อืม
สูงแต่ฟังสูง
ไม่แห้งไปหน่อย
โอเค จะ
นี่ก็
เจอกี้กินไปตัวนะครับแต่ว่าทิ้งเซฟไปแล้วครับรุดนะครับ พายุสูตรหนึ่งนะครับฝากไปด้วยนะครับนะ อันนี้ขนาดนี้เขายังมาทิ้งเซฟตะกี้ที่ทิ้งตะกี้จะอยู่ใหญ่เนาะ เอา แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฟิชชิ่งนะครับเดี๋ยวเรากำหนดวันกันนะครับเนาะ ไปอย่างจ๊ะ ละเม็ดอ่ะ
เอาพีพีมาเลย
ตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ
นี่เหรอ
โอ้จระเม็ดครับ โอ้น้ำละ
ใหญ่กว่าเดิมหน่อย
อย่างนั้นสำแดงเดียแต่ว่า
อืม
อืมมีน้อย
กันอยู่ขึ้นมาหน่อย
อับใส่มันหน่อย นี่ เดี๋ยวฝันในเข้าไป หายทั้งถุง มามา
โอ้โห
โดนเลย
ปิ้วโดนต่ำเลยนี่
เออเพี้ยน เพี้ยนกับไส้งามๆนะครับเพี้ยนนะครับเนี่ยครับ ไส้งามๆ
ใช่หลาบล้ำครับตะเพียนก่อน
ก็เก็บผ้ามือนะครับ
ถ้าถ้าวันเปิดคนตกจะมานี่คนเทศจะมากกว่านี่
ไส้งามครับ
ไอ้เงินตัวเกาฟรีบัตรไปเลยนะ
หมากา
กา
ให้ตัวเกาฟรีบัตรเลย
หมาเนี่ย
ทำคลิปมาหม้อสวยๆเลย
คอย
ตา
มันสูงครับแต่ว่ามันสูง
มากเกินไปแล้ว
มันจับได้มาเนี่ยผมมันติดกับปลาควายน้อยเป็นยัง
วันติดเฮ้ยไปปักเบ็ดเนาะจันทร์เขาก็มาเพ่เนาะ
เปิดวันหยุดนะครับตะเลิกนะแน่นอนคนว่าง
ใส่เนี่ย
จะไม่เม็ดกินเอง
มามละมามละมามละ
มาแล้วดึงมาตั้งแต่ดึงมาตั้งแต่
นักนะครับจระเม็ดนะถ้าใครชอบชอบปลากินเนี่ยเนี่ยมานะครับจระเม็ดนะครับ
ดึงมาตั้ง
พุทธเดียนมันนัก
ละเม็ดครับ
ปลากินอย่างเขาก็แนะนำตามนั่นนะครับเนอะบ่มีการเอาเปรียบเนาะพี่เนาะ
ได้กี่เพนได้กี่เนาะ
แน่นอน
โอ้ยโอ้ยมากระโดดตึกละ
เอาบ่มีอยู่ที่ความสามารถ
โอ้เป็นมีปัญหาอย่างห้องจิ๊กจับป่าเขาจะให้คนได้ป่าแหละ
เออ เออคือมันกินอันใดก็ว่านั่นแต่บอนี่เลี้ยงขนมปังนะครับเนอะ
ได้โชว์ร้อยเถอะเบิร์ดเดย์ได้โชว์ร้อยตีร้อยหนมปังก็บอก
ติดร้อยขนมปังนะเบิ้ลเนาะ
เบิร์ดกับตีสวายอ่ะวางพอเลย
ติดสบาย ครับ อ่าอู้หลุนงามครับ
มันเนี่ย
เหมาะอยู่เหมาะอยู่ โอเค
ครับ
ปากกาก็มีอยู่
โอ้มีหัวปากกายนะครับเด้อ
อันนี้
บอหลายปีแล้วครับ
ปล่อยได้เนอะเออไปได้ว่าไทยป
มันมีเรื่องปากกงปากกาย
ล่อยเพิ่นด้วยเนอะ
ที่ตอกลงงามเหมือนงามไงกี่ไง สองเจ็ดนี่ไงปลากินไก่เอ้ย
ปลาตองวะมีจุดปลาจุดปลากายกะปลาตองเหรอปลากายกะ
ที่มันมีจุดนี่คือปากกาย
จุดเหรอ
โอ้มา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 ถ่ายรูปหน่อยเนาะ
ถ่ายรูป
เอามาเอามาให้เอามาให้ไอ้พันกลับอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มยื่นมาตั้งหน้ามันใหญ่สักตัวสักห้าโล ปลาสองโลห้าโล
อืม
ปากกาย ทันไหม
มามาให้ โยกมาให้ นะครับปากกายครับผมปากกายก็มีด้วยครับโอ้ มาคุดเสียเดียนมานักๆอย่ามา
ปล่อยเพิ่นหันด้วยเนอะปล่อยผ่านอะไรเพิ่นลูกมันน้อยนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเอาปล่อยนะครับ เทศกับปล่อยเทศกับปล่อยนะครับได้เอามากินนะครับเนอะ
หินก็รักเพาะ
เดี๋ยววันวันจริงเขาก็ว่ากัน
ข้างในข้างในกินไหมเนี่ย
เอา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 เหลียวกินป่ะ
ไว้นะครับเด้อ
ต้ม
จู้นะกูเต้นนะ
ตอมหัว ตอมเลย
เออโอเค
เราข้างฟังนี่เนาะ
ฟังไงลองฟังไง ของเจ๊ไง สายคู่ตะลิงกันว่ะ เหนียวแต่ของที่เนี่ย ได้สองร้อยเจ็ดสิบได้แต่กันนี่นะ
เมินมาอยู่ได้เมินวะ
เหนียว
ถึงว่ามันมีอยู่ของมันอ่ะ ใจมาเมินแล้วกันนี่
มามาเหมือนนะครับ แต่คนคนเล่นหลายอยู่นะครับ
การของไอ้นี่ฮะอยู่ในสามเดือนเนี่ย
มังกรแดงนะนั่น
<laughs> เขาเลยใจวะ
แข่งกันได้กระจ้างนั่นแหละ สู้ไม่เมียนได้เนาะ เลือกโลกไง โอเค โอ้ใส่งามนะแต่เพี้ยนรุ่นนี้นะเนาะ มันจะว่าน้อยๆนะ ดู
ใส่ ถือว่างามอ่ะถ้าอู้ถึงครับไปจอมบอลถ้าไซส์นี่ขึ้นนะ
ดู ใส่หม้อๆครับ
น้อยมันต้องสองสามนิ้วอันนี้มันกว่าละอยู่ฝ่ามือละ
สี่นิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหมดแล้ว
ไปเนาะ
ต้ม
ความสูง
ดีนะ
ได้หน่อย มันอยู่ที่อาหารอาหารดี นั่น ใส่ใหญ่นี่นะ อย่างนี้ไปอย่างนี้ปลาดุก
มีแบบดูมัน
มันก็
แม่นก็
แม่น
เสียวนี่ ดู
หาไปนวดละ
นี่นี่นะ ติ้วขึ้นเลยดีกว่า โอ้
ยักษ์ใหญ่มาแล้วครับ
อดอู้ อดอู้
เอาไหมตักเลยครับ
ติ้วได้อยู่เนี่ยติ้วได้อยู่
เดียวได้อยู่เบ็ดแข็งเนาะ
เป็นนาดินได้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ขึ้นเลย
เออ โอ้ เสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวครับ อ้าวอย่าเอาปล่อยนะครับ ต้ม โอ้
ตั้ม
โลปลายแล้วตรงนี้นะ
เทียบสองโลตัวเบอร์สองกิโลดึงไว้ห้องกัน
โลปลายไม่ได้นะ
อยู่ก็
ถ้าเอามาดึงมันไว้มันจะ นี่กะ
อยู่อยู่ พอ
เบาหยงหยง
อยู่ อยู่
อยู่
อยู่ อยู่ อยู่ อยู่
นั่นนั่นเนาะ
อยู่ อัดอย่างเดียวป่ะ
เดี๋ยวแล้ว
อัดอย่างเดียว ใหญ่ก็น้อยโอ้
สามโล
สิบปอนด์เนาะ
ร้อยแปดสิบโล
แปดสิบ
ทิ้งเซฟกันนะเออ
ไหล
ดีบ่ทิ้งตัวนะถ้าทิ้งตัวแล้วหู้เลี้ยง
ไอ้เหี้ยทิ้งเสียบได้มั้ย
กระโห มาละกระโห
เออ
มาละครับกระโหครับ
ทิ้งเสียบทิ้งตัวบอล
ถ้าทิ้งตัวนะหู้เลี้ยง
ทิ้งตัวนี่เมาแล้วอ่ะ
โดนลงมาต่ำเลยนะ
ทิ้งตัวมันต้องมาแล้วเนี่ยเมาแล้วอ่ะ
เออ ว่า
ปากมันคือแตกกระโหเนาะ
เนี่ยกินเบียร์เนาะ
บ่ได้ตอบกำลังเอากระสังมาตักป่าห้ามประสานอยู่
เออ
ประเทศไทยมันยุ่ง
อยากกินเบียร์ด้วยเนาะ
อืมอืมอืม
ครับกระโหรุ่นนี้ครับผม รุ่นโลครับ
กิโลสิบโลเหรอ
ตอนนี้ก็ถึงห้าโมงแล้วครับ จะได้กับฟ้าตัวนะครับบอชมพูพิชิงนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเปิดเร็วๆนี้นะครับจะได้ฝากพี่ๆน้าๆด้วยนะครับเนอะครับนี่นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ย
ฝากด้วยนะครับ